สวัสดีครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับเคนนะครับ เมื่อวันนี้เองนะครับ เมื่อกี้นี่เลยดีกว่านะครับ ได้มี trailer นะครับ สารคดีฟอร์มยักษ์จาก BBC นะครับ ในชื่อเรื่อง Prehistoric Planet นะครับ ได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ ใน channel ของ Apple ที วี นั่นเองนะครับ เผื่อใครไม่ทราบข่าวเนาะตอนนี้นะครับ ในปีนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ BBC นะครับ แล้วก็ Apple ที วี เนี่ยได้ร่วมกันสร้างสารคดีฟอร์มยักษ์ชื่อ Prehistoric Planet นะครับ ที่เล่าเรื่องราวของไดโนเสาร์และสัตว์ดึกดำบรรพ์ในช่วงก่อนที่อุกกาบาตจะตกพุ่งชนโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งสารคดีนี้เนี่ยมีเทคนิค ซี จี ที่อลังการมากนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้ามาให้เราได้ดูกันแล้วในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่ง trailer ก็ได้ถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับ ผมก็หลังจากได้ติดตามดู teaser นะครับ สั้นๆเนี่ยไม่กี่วินาทีนะครับ ก็รู้สึกว่าฮือฮานะครับ ตามที่พวก Paleo Community นะครับ หรือว่าแฟนๆบรรพชีวินเนี่ยได้ฮือฮากันมาพักใหญ่ๆนะครับในช่วงนี้นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ที่สำคัญเลยนะครับ trailer ตัวเต็มนะครับ ได้ถูกปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าผมเนี่ยจะได้รู้สึกฮือฮาตื่นเต้นอลังการยิ่งกว่า teaser ตัวเก่าที่ได้ดูกันแล้วนะครับ ซึ่งผมได้พูดถึงสรุปความแล้วก็อธิบายไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบก็ไปย้อนกันดูได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดู React ไปพร้อมกันนะครับว่า trailer ของสารคดีตัวนี้ตัวเต็มจะโหดมันฮาขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ
This is Prehistoric Planet.
โชว์งี้เลยเหรอ
There are many ways to describe life on this planet.
อือหือ
Some creatures could be called magnificent
เฉียนโจ Hatzegopteryx ใช่ มันคือ Hatzegopteryx ตัวนั้นที่ผมเดาไว้นะฮะ
or monstrous.
เดี๋ยวนี่นี่ลุงเพิ่งจะบอกว่า Velociraptor เป็นสัตว์ประหลาด
Perhaps misunderstood.
โทษทีนะลุง ใช่เหรอ
But only a few creatures who roam this earth could be called all three.
อืม สวยมากอะไดโนคานัส เฮ้ย มาจริงเว้ย
Explore the coastlines where giants roam, the deserts where danger rules, and ice worlds where survival is everything.
โซโรพอดดุ
Join us for a story you've never heard on a scale you've never witnessed.
มาเลย
Unknown, unexplained, unbelievable, until now.
ปากผมยังค้างไม่หยุดเลยคุณผู้ชม My God นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ สมองจะระเบิดรู้สึกแบบ มันกีกอะครับแบบ มันมีอะไรพูดเต็มหมดเลยอะ แบบ จะเริ่มยังไงดีอะเดี๋ยวแต่ผมขอคัดก่อนได้ไหม <laughs> ผมผม เกือบยี่สิบสามปีแล้วนะครับที่เราไม่ได้ชมสารคดีไดโนเสาร์ในแนวนี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นแนวแบบ อินโฟจ๋าไม่ค่อยเน้นการถ่ายทำที่เป็นธรรมชาตินะครับซึ่งผมคิดถึงมากๆเลยนะครับ ผมไม่คิดว่า <laughs> บอกตามตรงผมไม่คิดว่าผมจะต้องรอนานขนาดยี่สิบกว่าปีมาแน่เพื่อจะได้สารคดีไดโนเสาร์ masterpiece แบบนี้นะครับคือมันมีหลายๆช็อตที่ผมรู้สึกว่า มันอลังการมันดูยิ่งใหญ่อะครับอย่างเช่นฉากแบบ ทีเร็กซ์คำรามหรือว่าฉากการต่อสู้ของไดโนเสาร์ซอโรพอดซึ่งเราไม่เคยเห็นไหนมาก่อนเลยนะครับในสารคดีนี้เนี่ยดูท่าทางจะเน้นเรื่องพฤติกรรมแปลกๆที่สัตว์พวกมันทำเนาะคือเราต้องเข้าใจก่อนนะบางทีสัตว์หลายๆชนิดเนี่ยหรือว่าแทบทุกชนิดดีกว่านะครับมันไม่ได้แค่อย่างสัตว์กินเนื้อเงี้ยมันก็ไม่ได้แค่เดินไปกัดคนอื่นเขาไปล่าไปฆ่าฟันเขานะครับมันก็เป็นสัตว์ตัวหนึ่งเราต้องมองมันก่อนนะมันก็ต้องมีการนอนมีการพักผ่อนมีการว่ายน้ำการกินอาหารการให้ความรักอะไรต่างๆเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งสารคดีนี้มีหมดเลยดูอย่างเจ้า T-Rex เป็นต้นนะครับปกติแล้ว ในสารคดีอื่นเนี่ยเราจะเห็นเจ้า T-Rex เนี่ยไปล่าไปกัดเขานะครับแต่ว่าในสารคดีนี้เราเห็นมันทำอะไรอะไรหลายอย่างที่มันดูความเป็นสัตว์ปกติที่มันทำนะครับผมชอบมากคิดว่าไม่น่าจะมีแค่ T-Rex นะครับอย่างเช่นเจ้า Sauropod อย่างเงี้ยเป็นมุมมองใหม่ๆหมดเลยนะครับ Sauropod นี้ต่อสู้กันมีการกัดกันมีการยกตัวข่มมีการพองถุงลมนะครับเป็นมุมมองใหม่ๆเนาะแล้วก็ไดโนเสาร์หลายๆชนิดเลยนะครับอย่างเช่นเจ้า แฮดโรซอร์นะครับมีการอพยพมีการเคลื่อนไหวนะครับพวกมันเนี่ยดูเหมือนกับเป็นสัตว์จริงๆมากๆเลยซึ่งผมโคตรชอบนะครับและที่สำคัญเลยคือ ซี จี สวยมากนะครับ ซี จี เรื่องนี้เป็นการอัปเดตนะเหมือนคุณเอา Walking with Dinosaur หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยมาอัปเดต ซี จี ใส่ David Attenborough นะครับแล้วก็เพิ่ม ทีมงาน Planet Earth เข้าไปนะครับคุณคุณจะได้ Prehistoric Planet ออกมานะครับก็คือเรื่องนี้ผมชอบมากหลายๆฉากก็รู้สึกแบบน่าจดจำมันอลังการนะครับทั้งเทโรซอร์อย่างเงี้ยเทโรซอร์ยังมีพฤติกรรมการบินที่แบบ ดูมีความอลังการดูมันบินอยู่บนหน้าผานะครับสวยมากๆเหมือนกับสัตว์จริงๆเหมือนเราไปส่องนกบนหน้าผาจริงๆเลยนะครับซึ่งผมชอบจุดนี้มากๆเลย ผมมีอะไรหลายอย่างนะครับที่อยากจะพูดแต่ว่าขอกลับไปเรียบเรียงสคริปต์ก่อนตอนนี้คือแบบ panic มากไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับมันเออล้นเต็มไปหมดเลยมัน geek มันแบบ overload มากนะตอนนี้ยังไง ความรู้สึกส่วนตัวดีกว่าเนาะเราเรื่อง fact เรื่อง accuracy เรื่องข้อมูลบรรพชีวินเนี่ยเดี๋ยวผมแยกไปทำคลิปให้อีกทีนะครับเดี๋ยวมาคุยพร้อมกันนะครับในคลิปต่อๆไปเนาะ ความรู้สึกผมเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบมันชอบมากผมรัก BBC มากเลยนะครับผมรู้สึกกลับมารักแกแล้วแกหายไปยี่สิบปีจริงๆกับสารคดีแบบยาวๆเป็นซีรีส์แบบเนี้ยที่เราไม่ได้ดูกันนะครับมันก็ มันตื้นตันใจอะ ทุกอย่างนะครับผมขอขอบคุณ ทีมงาน BBC Jon Favreau Executive ต่างๆแล้วก็ Hans Zimmer ใครก็ได้ที่ทำโปรเจกต์นี้ Animator เอ็น พี ซี David Attenborough นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มอบ ความฝันนะครับให้กับพวกเราอีกครั้งนะครับผมรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอะรู้สึกแบบได้ดู Walking with Dinosaur อีกครั้งแต่ว่าเป็นฉบับ Gen Z นะครับที่มันอัปเดตตามความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ ผมหวังว่าเรื่องนี้จะเป็น Walking with Dinosaur ของเด็กๆรุ่นใหม่นะครับคุณได้อัปเดต คือมันเหมือนกับเป็นฝันที่เป็นจริงอะคือ คุณเอาความตื่นเต้นอลังการของ Walking with Dinosaur แล้วก็ใส่ความถูกต้องทางบรรพชีวินอัปเดตสองพันยี่สิบสองเข้าไปในเรื่องนี้นะคุณก็จะได้เรื่องนี้ออกมา Prehistoric Planet นะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ส่วนตัวเนี่ยผมก็โตมากับ Walking with Dinosaur นะแล้วก็เป็นสารคดีที่ สร้างแรงบันดาลใจให้ผมตัดสินใจเรียนทางด้านธรณีวิทยาบรรพชีวินวิทยานะครับจนถึงวันทุกวันนี้นะครับส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากสารคดีเรื่องนี้นะครับและ Prehistoric Planet เนี่ยก็เหมือนกับว่า เป็น ผมหวังว่ามันจะเป็นสารคดีที่ทำให้น้องๆรุ่นใหม่นะครับได้จุดประกายความฝันหวังว่าจะได้ ชอบบรรพชีวินขึ้นมานะครับแล้วมันก็ มาได้ทันเวลาพอดีเลยนะครับปีนี้เป็นปีของไดโนเสาร์จริงๆนะครับไม่ว่าจะหนัง Monster JurassicWorldDominion JurassicWorld Camp Cretaceous มาปีนี้หมดเลยนะครับใครเป็นแฟนๆไดโนเสาร์ก็อย่าพลาดก็แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในปีนี้ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับมีสิ่งที่อยากจะแบ่งปันมีจุดตรงไหนที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงแล้วก็อยากให้ผมกล่าวก็เดี๋ยว ผมจะไปยกไปพูดในคลิปหน้าหรือว่าอาจจะไปคอมเมนต์ตอบกันได้นะครับและสำหรับ ผู้ชมหน้าใหม่เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง MR. DinoDigger นี้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ